สวัสดีค่ะ ปานเทพสงสัยแตงโมนิดาตอบกลับข้อความ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นายปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิต โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าการบ้านสุดสัปดาห์แตงโมตอบข้อความกลับแอนนากี่โมงกันแน่ ข้อมูลที่ถือว่าสำคัญและยังต้องรบกวนให้ทุกท่านช่วยกันหาความจริงต่อไปคือ เหตุการณ์วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ที่ว่าแตงโมตอบข้อความกลับอินสตาแกรมกลับแอนนาไม่เหมือนกัน ทั้งตัวข้อความและเวลาตอบกลับ นอกจากนี้ยังมีคำถามแรกที่ว่าใครเป็นคนตอบเพราะโทรศัพท์มือถือแตงโมขึ้นสัญญาณเหมือนปิดมือถืออยู่ หรือเข้าโหมดขึ้นเครื่องบินไม่รับสัญญาณอินเทอร์เน็ต แต่คำถามที่จะเป็นการบ้านวันนี้คือ แตงโมตอบกลับเวลาเท่าไหร่กันแน่ หนึ่ง รายการโหนกระแสเปิดหน้าจอโทรศัพท์ของแอนนาระบุว่าแตงโมตอบกลับข้อความเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีว่าได้ได้แป๊บแป๊บ สอง บางรายการนำแชทภาพคล้ายๆดันแต่ไม่เหมือนกันว่าแตงโมตอบกลับข้อความเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีว่าแป๊บแป๊บ ถ้าเป็นคำตอบเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีคือคำตอบที่ถูกต้องก็จะเป็นเวลาสอดรับกับภาพถ่ายคู่ระหว่างกติกกับแตงโมทำให้เชื่อว่าแตงโมเป็นคนตอบกลับและยังมีชีวิตอยู่ในเวลานั้น ถ้าเป็นคำตอบเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีก็จะเป็นเวลาที่อยู่ระหว่างสองคลิปในมือถือแตงโมกู้จาก ไอคลาวด์ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีกับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาทีในซอยจรัญ เก้าสิบสอง ซึ่งอาจแปลความได้หลายอย่าง ขอมอบการบ้านนี้ให้ทุกท่านช่วยหาคำตอบให้ผมด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสยามนิวค่ะ